ท่านทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะวันนี้กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือการสร้างอาคารแบบแปลนอ่ะการสร้างอาคารแบบแปลนก็คือการ
สร้างตึก
อ่ะเกี่ยวกับการสร้างตึกเราจะต้องมีการปูพื้นฐานไว้อ่ะก่อนที่เราจะทราบจำนวนหรือว่าสร้างโครงพื้นฐานนะคะครูมี กิจกรรมให้เราทำช่วยกันดูซิว่าเนี่ยมันคืออะไร
หนึ่งสองสาม
คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสาม
อ่ะอันนี้มันก็เหมือนกับว่าถ้ามันมีแค่เนี้ยเราเปรียบเสมือนกับที่ดินเราถ้าเราจะสร้างตึกเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้สองช่องที่ไม่มีตัวเลขเนี่ยเราจะต้องใส่จำนวนเท่าไหร่เนี่ยคิดว่าตึกเราจะสมบูรณ์ไหม
ไม่สมสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ครับ
อ่ะไม่สมบูรณ์ดังนั้นเราก็จะต้องหาตัวเลขที่หายไปเนี่ย
หนึ่งแล้วก็สาม
มาวางให้ครบแล้วเราก็จะสามารถสร้างแบบแปลนของตึก
หนึ่งแล้วก็สาม
นั้นได้สมบูรณ์อ่ะอันนี้ มันเกี่ยวกับการสร้างอาคารจำลองอันนี้มันเป็นการใช้ แบบแปลนเก้าช่องให้มันมีความสัมพันธ์กันความสัมพันธ์ก็คือ แถวแนวนอนแนวตั้งหรือว่าแถวนี้เนี่ยสามสามแถวแนวตั้งสามแถวแนวนอนเนี่ยมันก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันเช่นอ่ะ แถวไหนที่มีเลขครบ
แถวนี้แถวตรง
สอง
อ่ะแถวที่หนึ่งแนวตั้งใช่ไหมแถวที่หนึ่งแนวตั้งเห็นไหมคะว่ามีเลข
กลาง แถวตรงกลางครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะทีนี้เลขอะไรอีกที่เราจะหาได้
แถวที่สองครับสองสามสอง
หนึ่งสองสาม
อ่ะต่อไปแถวที่สองล่ะเราจะใส่เลขอะไรที่หายไป
หนึ่ง สาม
ทำไมถึงเป็นเลขสาม
เพราะไม่มี
เพราะมันหายเลขสามไปว่าว่าอันที่สองมันมีสามสามตัว
เออเพราะแถวแรกเนี่ยมันเป็นหนึ่งสองสามเห็นไหมคะแถวที่สองก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันอันนี้เพิ่มทีละเท่าไหร่
เพิ่มทีละหนึ่ง
แล้วหนึ่ง
เพิ่มทีละหนึ่งแถวแรกเพิ่มทีละหนึ่งแถวที่สองมันก็จะต้องเพิ่มทีละหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะทีนี้นอกจากแถวแนวตั้งที่มันจะเพิ่มทีละหนึ่งดูมุมทะแยงมุมทะแยงเห็นไหมหนึ่ง
สอง
สองสาม
เพิ่มทีละหนึ่งไหมเอออันนี้ก็หนึ่งสองสามเพิ่มทีละหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามเพิ่มทีละหนึ่งไหมคะอ่ะแล้วตรงนี้จะเป็นเลขอะไร
หนึ่ง
ทำไมถึงเป็นหนึ่งอ่ะ
เพราะหนึ่งหาย
เพราะเพราะมันมีเลขหนึ่งเพราะสองสามมันขาดหนึ่งครับ
อ่าเพราะว่าตรงเนี้ยแนวทะแยงของเส้นเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรคะหนึ่งสองสามแต่ทะแยงฝั่งนี้มันมีแค่สองกับดังนั้นเลขที่หายไปคือเลข
สาม หนึ่ง
หนึ่งอ่ะทีนี้ถ้าเรารู้เลขที่มันหายไปแล้วนะคะเราก็จะสามารถสร้างแบบจำลองแปลนก็คือสร้างอาคารจำลองของเราได้โดยเราจะใช้นี่ค่ะ เออบล็อกสี่เหลี่ยมเอาให้สร้างให้มันเป็นเหมือนตึกเลยเพราะว่าตึกของเราเป็นรูปทรงอะไร สี่เหลี่ยมดังนั้นเราจะเอาบล็อกเนี้ยมาแทนการ การสร้างเป็นตึกจำลองในแปลนเก้าช่องที่เราคิดครูจะแจกกิจกรรมให้เราไปกลุ่มละหนึ่งแผ่น อ่ะช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิด ได้ยัง
นับเอา
แปลนที่เราสร้างไว้ได้เลยอ่ะแล้วใส่เลขอะไรไปเราก็จะต้องต่อจำนวนนั้นนะคะ
อุ้ยต้องนับใหม่หมดเลย นี่มีรถด้วย
กี่ชั้นเนี่ยข้างหน้ากี่ชั้นคะ
นี้เสร็จนี้
อะไร นิดเดียว ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้
เป็นเยอะ
ขีดได้
ดูจากแบบแปลนที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ มีความสัมพันธ์กันไหมแถวนี้อ่ะแถวแรก อันนี้เท่าไหร่ แล้วก็อ่ะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่หนึ่งอ่ะแถวที่สองล่ะ เท่ากันไหม เท่ากันหมดใช่ไหมคะ ก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเนาะกลุ่มนี้อ่ะกรรมที่สองดูว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันยังไง
หกหก
อ่ะแถวที่แถวที่สองอ่ะแถวที่สอง
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นห้าอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหก บวกหนึ่งเท่ากับสามสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม
อืมแล้วแถวต่อไปล่ะ
อันนี้ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สามบวกสามเท่ากับหก สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับ